ทีนี้ครับทุกท่านครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปทัวร์เข้าไปทัวร์ในแพลตฟอร์มจริงของเราว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปผมจะ simulation นะ จะไม่ใช่การสอนงานนะครับ ผมจะไปจะไปพาทุกคนทัวร์ไป survey นะครับว่าถ้าวันเนี้ยเราแชร์ sale page ที่เป็นสินค้าออกไป มีลูกค้าสนใจเขาคลิกแล้วมันจะไปไหน มันจะไปไหนไปเจอการชำระเงินอย่างไร ถ้าเราแชร์ sale page ในการสปอนเซอร์หรือการขยายธุรกิจออกไปนะครับแชร์ออกไปแล้วลูกค้าจะเห็นอะไร เอ ไอ ทำงานแทนยังไง แล้วเจอระบบทดลองใช้แบบไหนนะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูในหน้าแพลตฟอร์มนะครับ ไปดูใน Affiliate เอ ไอ จริงของเรา แต่นะครับแต่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้แค่พาไปทัวร์นะครับ พวกเราครับ <laughs> วันนี้แค่พาไปทัวร์นะ เรายังไม่ยังไม่ได้สอนงานนะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนนะ วันนี้เรายังไม่ได้สอนงาน เรายังไม่ได้อะไร เราแค่พาทุกคนมา survey แล้วมาดูความล้ำอ่าอันนี้ครับ เมื่อเราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแล้วเรา login เข้ามา อันนี้ก็จะเป็นหน้านะครับหลังบ้านนะครับ เป็นตัวแพลตฟอร์ม Affiliate เอ ไอ ของเราเป็นชื่อของเราเลยนะครับ หลังจากเราตั้งค่านู่นนี่นั่นเสร็จ ความว้าวที่หนึ่งครับ ความว้าวที่หนึ่งครับนี่ครับ ในแพลตฟอร์มของเราในระบบหลังบ้านของเรา ตอนนี้มีภาษาให้เลือกถึง สิบ ภาษาครับ อ่า สมมุติเรามีทีมงานที่อยู่ต่างประเทศใน เอ อี ซี อย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัว อย่างเช่นเรามีทีมงานที่อยู่กัมพูชา นี่ครับ เราเลือกภาษากัมพูชาครับ เห็นไหมครับว่าในแพลตฟอร์มของเราก็จะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษากัมพูชาครับ เรามีทีมงานที่อยู่เอ่อเมียนมานี่ครับอ่าเราก็เลือกภาษาเมียนมาครับ เห็นไหมครับว่าแพลตฟอร์มของเราครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาเมียนมาครับ เรามีทีมงานเป็นคนอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษครับ เราเลือกภาษาอังกฤษปุ๊บแพลตฟอร์มของเราก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ สิบ ภาษาครับ ไทยกัมพูชา จีน ญี่ปุ่น มาเลเมียนมา ลาว เวียดนาม อังกฤษ อินโดนีเซียครับ และเราก็จะมีการเพิ่มภาษาให้อีกในอนาคตไปเรื่อยๆ อ่า ว้าวไหมครับ ว้าวไหม ว้าวไหมครับ เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวในเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ในเรื่องของภาษาเลย และในห้องนะครับแพลตฟอร์ม Affiliate เอ ไอ ของเรายังมีห้อง training ครับ ยังมีห้อง training ที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับสามารถศึกษาเรียนรู้เนี่ยคู่มือการใช้ระบบการตั้งค่าการแจ้งเตือน ใครที่อยากทำการตลาดผ่าน Facebook ทำโฆษณาผ่าน Google การตลาดผ่าน ไลน์ ผ่าน YouTube นู่นนี่นั่น เรามีห้องเรียนแล้วมีคลิปสอนงานไว้ในแพลตฟอร์มนี้ทั้งหมดเลยครับ อ่า สุดยอดไหมครับ ว้าวไหมว้าวไหมอ่าทีนี้มาดูครับ เรามาดูครับว่าในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยนะครับ ในแถบด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งค่าส่วนบุคคล นะครับอ่าแล้วเขาก็จะมี sales page นะครับใน sales page เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับอ่าแล้วเขาก็จะมีห้องฝึกอบรมห้อง training ครับมีรายชื่อของทีมงานทั้งหมดเราสามารถติดตามทีมงานได้ นะครับมีรายชื่อคนลงทะเบียนคนอัปเกรดรายชื่อทีมงานเราสามารถดูจากตรงนี้ได้หมดเลยครับอ่ามีข่าวสารมีสื่อการเรียนรู้นะครับอ่ามีในเรื่องของนี่ครับมีสถิติครับ มีสถิติหลังบ้านให้เราเอาไว้ให้เราแบบดูข้อมูลของของการเติบโตได้เลยมีใครลงทะเบียนมาบ้างคนลงทะเบียนอยู่จังหวัดอะไร สถิติการเข้านะครับมาดูเว็บไซต์ของเรามีใครคลิกเข้ามาบ้างสถิติการดูบทความใครมาดูบทความอะไรบ้างใครไปดูวิดีโอของเราดูวิดีโออะไรบ้างดูไปกี่นาทีใครมาเป็น guest เข้ามาในเพจเราบ้าง guest ของเราดูวิดีโออะไรไปบ้างเรามีข้อมูลหลังบ้านตรงนี้ให้ทุกคนหมดเลยครับตรงนี้ว้าวไหมฮะเราสามารถนั่นนู่นนี่นั่นได้นะครับอ่าทีนี้ครับสิ่งที่ว้าวอีกเรื่องหนึ่งครับตรงนี้ครับทุกท่านครับ โอ้โห ตรงนี้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า หลายๆคนเนี่ยนะครับทำการตลาดออนไลน์สิ่งที่เป็นปัญหาคือช่องทางในการทำการตลาดถูกต้องไหมครับหลายๆคนไปโพสต์ Facebook ส่วนตัว ก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเห็นไม่ค่อยมีการตอบรับหลายๆคนไปยิง ad โฆษณายิง ad ก็ไม่เป็นยิง ad ก็มีค่าใช้จ่ายในการยิง ad ยิง ad ไปมีแต่ต้นทุนแต่ไม่ได้ลูกค้าเลยถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยในแพลตฟอร์มของเรามี Facebook กลุ่มครับ เรามี Facebook กลุ่มไว้ในแพลตฟอร์มให้ทุกคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดนะครับนี่ครับมีอยู่ทั้งหมด สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ กลุ่มครับ มีคนที่อยู่ในกลุ่มแต่ละกลุ่มรวมกันประมาณห้าสิบล้านคนครับพวกเรา ว้าวไหมครับ ประมาณห้าสิบล้านคนดังนั้นเนี่ยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเนี่ยครับอ่ากลุ่มแรกเนี่ยอ่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคนที่ชอบงานออนไลน์กลุ่มคนขายของมีอยู่ หกจุดแปด พันคนอย่างเงี้ยครับอ่ากลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มโพสต์ฟรีงานออนไลน์มี หนึ่งหมื่นหกพัน คนอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มตลาดความสวยมี หนึ่งหมื่นสองพัน คนอย่างเงี้ยครับกลุ่มในเรื่องของอ่าสร้างรายได้อิสระอย่างมั่นคงอ่ะหมื่นคนอย่างนี้ครับเห็นไหมครับหน้าที่ของเราแค่ไปกดเข้าร่วมกลุ่มเหล่านี้นะครับความว้าวคือในกลุ่ม Facebook แต่ละกลุ่มเนี่ยเขารวบรวมคนที่สนใจในแต่ละเรื่องมาไว้ในกลุ่ม Facebook ให้เราครับหน้าที่ของเราแค่กดเข้าไปขอเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็เอาแพลตฟอร์มของเราโพสต์ออกไปแชร์ออกไปทำการตลาดออกไปครับนี่ครับกลุ่มวัยรุ่นยุคใหม่รักงานออนไลน์มีอยู่ เก้าพันหกร้อย คนเนี่ยฮะ เห็นไหมครับอ่ามีกลุ่มขายออนไลน์ขายได้ทุกอย่างนะครับกลุ่มเปิดโพสต์ฟรีครับมีอยู่ สองห หมื่นสามพัน คนอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ว้าวไหมว้าวไหม กลุ่มตลาดนัดออนไลน์รายได้เสริมทำงานผ่านเน็ต มีอยู่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คนอย่างเงี้ยครับ โอ้โห เห็นไหมครับ พวกเราครับ อันนี้คือคือความว้าวครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ในแพลตฟอร์ม Affiliate เอ ไอ ของเรามีให้ครับ และเราได้ข่าวดีมานะครับ จากโปรปาว่ากำลังจะอัปเดตกลุ่มตรงนี้ให้ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น กลุ่มให้เราครับ โอ้โห ว้าวไหมครับ ว้าวไหมอ่ะ อันนี้คือความว้าวนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ อ่ะ อันนี้ก็คือให้ดูแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไป survey ครับ เข้าไปดูครับว่าการแชร์ sales page ออกไปเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเราคลิก sales page เข้ามาในนี้ก็จะมีให้เราอยู่ทั้งหมด สิบ sales page ครับ อย่างที่ผมบอกไป เห็นไหมครับ เป็น sales page ขายสินค้า กับเป็น sales page ขยายธุรกิจ อ่ะ สมมุติตัวอย่างครับ สมมุติตัวอย่างเราเข้ามาที่ sales page สินค้าตัว D Black Sesame Oil สินค้าที่เป็นตัวงาดำ น้ำมันงาดำสกัดเย็น ที่ดูแลเกี่ยวกับคนที่เป็นเบาหวานภูมิแพ้หัวใจ ไขข้ออักเสบ เกาต์ไต ตับ หอบหืดกระเพาะ โลหิตจาง ความดันสูง ความดันต่ำ ไขมันในเลือดสูง ไซนัส ไมเกรน ริดสีดวงทวาร โรคนิ่ว โรคไต มะลงมะเร็ง นะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะเอาสินค้าตัวนี้ไปทำการตลาด อ่า นี่ครับ เราก็จะมาสร้างลิงก์แบบสั้นตรงนี้ เมื่อเราได้ลิงก์เสร็จปั๊บ เราก็ copy ลิงก์ของ sales page นี้ แล้วก็ตกลงครับ แล้วเราก็เอาไปโพสต์ครับ เราก็เอาไปโพสต์ เวลาโพสต์เนี่ย เวลาก็เลือกเอาครับ บางคนก็จะไปโพสต์อ่าใน Facebook บางคนก็เอาไปโพสต์ใน TikTok ใน Twitter ใน Instagram แล้วแต่อ่ะแต่วันนี้ผมไม่ได้โพสต์จริงนะ สมมุติผมเอาเอาไปโพสต์ใน Facebook แต่วันนี้ผมส่งเข้ามาใน ไลน์ครับ เปรียบเสมือนว่าผมเนี่ยโพสต์ไปแล้ว อ่า เวลาโพสต์เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมีสอนครับว่าโพสต์อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ โพสต์อย่างไรให้ให้คนสนใจเราจะมีห้อง training ห้องสอนงานให้อีกนะครับ แต่วันนี้ยกตัวอย่างว่าผมเนี่ยโพสต์ไปแล้ว โอเคไหม เมื่อผมโพสต์ไปอ่ะสมมติลูกค้าก็สนใจเขาคลิกลิงก์จากโพสต์เราครับ นี่ครับ เมื่อเขาคลิกลิงก์จากโพสต์เราเนี่ยนะครับ เขาจะเข้ามาเจอ sales page สินค้านะครับ ในตัวของ Black Sesame Oil เลยครับ ตัว D Black Sesame Oil เห็นไหมครับ พอเขาเข้ามาเนี่ย ในนี้ก็จะมีข้อมูลของสินค้าตัวนี้ครับ ก็จะมีสรรพคุณนะครับ และที่สำคัญนี่ครับ ใน sales page เราจะมี เอ ไอ ครับ นี่ฮะ
สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพจากโรคเซลล์เสื่อม
อ่าเอ
ทำให้ป่วยเป็น
ไอ ตัวนี้เนี่ยเป็น เอ ไอ ที่ผมเปิดให้ดูในตอนในตอนตัวอย่างไปแล้ว เนี่ยจะมี เอ ไอ ให้ข้อมูลแทนเราพูดแทนเราแบบนี้ครับ โดยที่เราไม่ต้องพูดเองครับ เขาสามารถกดแล้วก็ฟังข้อมูลจาก เอ ไอ ได้เลยครับ แล้วถ้าเขาอยากดูสรรพคุณอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เขาก็ดูจาก sale page ของเรา และที่มันว้าวไปกว่านั้นครับ ใน sale page นี้เขามีเคสคนกินคนใช้จริงครับ นี่ครับ
จากสามร้อยหกสิบ
อ่าเขามีเคสคนกินคนใช้จริงครับ
ชื่อเย็นนะครับ เย็นพันกลาง อยู่บ้านนาจาร ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ทำงานอยู่กรุงเทพอยู่เป็นรปภอยู่ที่มหาลัยคริสเตียน ออกมาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือเนื่องจากเหนื่อย ตื่นเช้ามาก็เหนื่อย อ่าไม่ทำอะไรก็เหนื่อย เดินไปเดินมาก็เหนื่อยเหนื่อยมิแต่เหนื่อยกับเหนื่อยผอมก็ผอมผอมลงผอมลง ก็เลยกลับบ้าน กลับบ้านหมออนามัยมาตรวจในหมู่บ้านแหละเนาะครับ ก็เลยมากินงาดำนะครับ เรื่องของมันนะกินไปกินมาก็
อ่ะขออนุญาตไม่ให้ดูจบนะฮะ แต่ให้เห็นว่าเนี่ยมันจะมีเคสคนกินคนใช้จริงที่อยู่ใน sale page และเราก็จะมีการอัปเดตเคสเพิ่มขึ้นไปให้เรื่อยๆ อัปเดตเคสเพิ่มขึ้นไปให้เรื่อยๆครับ ก็จะมีมีเคสช่วยปิดการขายว่าวันนี้มีคนกินจริงนะ มีคนใช้จริงแล้วเห็นผลจริงนะในสินค้าตัวนี้ครับนะครับ แล้วเห็นไหมครับว่าใน sale page ทุกๆ sale page มันเป็น sale page ของเราครับ เป็น sale page ส่วนบุคคลครับถ้าลูกค้าเขาอยากติดต่อสอบถามเนี่ยเห็นไหมชื่อเราเลยครับธนกิจ อันนี้ชื่อผมเลยเห็นไหมฮะ เบอร์โทรของผมเลยครับ แล้วก็มีช่องทางการติดต่อไลน์กดนี่เพิ่มเพื่อนไลน์สอบถามข้อมูลมาหาเราได้ กดตรง Facebook เพิ่มเพื่อนใน Facebook สอบถามข้อมูลมาหาเราได้เลย เห็นไหมครับ และถ้าวันนี้ลูกค้าเขาสนใจ เขาอยากสั่งซื้อครับ นี่ฮะ เขาก็มากดสั่งซื้อนะครับใน sale page ของเราเลย เมื่อกดสั่งซื้อปั๊บนี่ครับ ความว้าวครับนะครับ sale page เราจะลิงก์ไปหลังบ้านของ partner ที่ให้บริการ dropship กับเรา ที่มีชื่อว่า Lion Mall เลยครับ อ่าพอลิงก์มาเห็นไหมครับ ในราคาสินค้าก็จะเป็นราคาขายปลีกทั้งหมด เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ในนี้ก็จะมีในส่วนของสรรพคุณให้ดูอีกนะครับ มีรูปมีมีเรื่องของการตลาดมีรีวิวคนใช้จริงซ้ำเข้าไปอีกครับ ถ้าลูกค้าเขาสนใจเขาสนใจซื้อเขาก็จะหยิบใส่ตะกร้าแบบนี้เลยครับนี่ หยิบใส่ตะกร้าเสร็จข้อมูลก็จะมาในตะกร้าสินค้านะครับ ก็จะเลือกเลยว่าสินค้ากี่ชิ้นเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับอ่าแล้วก็จะมีช่องกรอกในการจัดส่งให้ให้จัดส่งที่ไหนครับอ่าก็กรอกไป ส่งธนกิจร้อยพุทธที่อยู่นี้ จังหวัดนี้อำเภอนี้ ตำบลนี้อ่ะก็ใส่ที่อยู่ในการจัดส่งไปครับรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์ เมื่อกรอกที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าเสร็จก็ยืนยันการสั่งซื้อใน sale page นี้เลย เห็นไหมครับว่ามันก็จะลิงก์มาที่การชำระเงินครับ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลใส่เบอร์โทร แล้วก็ยืนยันการชำระเงินนี่ครับ ขึ้น คิว อาร์ code ที่เป็นของ partner เราที่มีชื่อว่า Lion Mall ขึ้นจำนวนราคาสินค้ามา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ทันทีครับ ลูกค้าเราแค่สแกน คิว อาร์ code นี้ชำระรายการชำระค่าสินค้า ก็จะเข้าไปที่หลังบ้านของ Lion Mall ที่เป็น partner ให้บริการ dropship กับเราเลยครับ ไม่ได้โอนเงินมาที่เรานะฮะ เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องภาษีครับ เมื่อ partner ของเรา Lion Mall เขาได้รับออเดอร์ในการสั่งสินค้า เขาก็จะไปแพ็คสินค้าให้เรา เขาก็จะจัดส่งสินค้าไปให้กับลูกค้าเรา และเขาก็จะดูแลในเรื่องของภาษี แล้วก็เอารายได้กำไรจากการขายปลีก โอนเข้าบัญชีธนาคารของเราครับ อ่า นะครับ อันนี้เป็นระบบ dropship ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องภาษีครับ โอเคไหมครับพวกเรา ว้าวไหมว้าวไหม อันนี้ตัวอย่างตัวอย่างของนะครับคนที่ขายสินค้าครับ คนที่ใช้ sale page เนี่ยใครอยากใช้คอรี่เดย์นะครับ ใครอยากใช้สินค้าตัวดีท็อกลดน้ำหนักเนี่ยมันมีปุ๋ยมันมี sale page เฉพาะให้เลยครับ เป็น sale page เฉพาะสินค้าตัวนั้นๆให้เลยครับ อ่ะตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างครับ สมมุติเราใช้เราแชร์ sale page ทำการตลาดเกี่ยวกับในเรื่องของคนที่มีปัญหาค่าใช้จ่าย อยากหารายได้เสริมไปจ่ายค่ารถค่าบ้านค่าบัตร ค่าใช้จ่ายค่าไฟค่าน้ำค่านู่นค่านั่นค่านี่กำลังเครียดอยู่อย่างเงี้ยกำลังหาช่องทางสร้างรายได้อยู่อ่ะเราจะเอา sale page นี้ไปเปิดใจคนกลุ่มนี้ เห็นไหมครับ เราก็เหมือนเดิมครับมากดสร้างลิงก์ของ sale page นี้ แล้วก็ Copy ลิงก์ของ sale page นี้ แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปแชร์ครับ เอาลิงก์เนี่ยไปโพสต์ครับ หน้าที่เรามีแค่นี้ครับ แชร์โพสต์แชร์โพสต์สมมติว่าผมนะครับโพสต์ไปที่ Facebook เรียบร้อย แต่วันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้โพสต์จริงนะครับ แต่ผมส่งลิงก์นี้มาที่ ไลน์ แทน เปรียบเสมือนว่าผมผมแชร์ออกไปในโลกโซเชียลและใน Facebook ใน TikTok เรียบร้อยแล้ว แล้วมีลูกค้าสนใจเขากดลิงก์นี้เข้ามาชมครับ เห็นไหมครับว่าวันนี้เมื่อเขากดมาเนี่ยนะครับเขาจะเข้ามาสู่ sale page ของคนอยากปลดหนี้เลย sale page ของคนมีปัญหาค่าใช้จ่ายเลย เมื่อเข้ามาครับนี่ครับเจอ เอ ไอ เลยครับ เห็นไหมฮะ จะเจอ เอ ไอ
ไอ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ยุคแห่งการสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด
ในการให้ข้อมูลเลยครับ
เรื่องราวหนึ่งนาทีต่อจากนี้อาจทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวผมน้องแคสซี่ เอ ไอ อัจฉริยะที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่ยุคแห่งการสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายลด
อ่ะขออนุญาตไม่ให้ดูจบนะครับ เพราะว่าเราดูตัวอย่างไปแล้ว อ่ะเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อเราเข้ามาใน sales page เนี่ยเขาจะเจอ เอ ไอ ที่ที่จะพูดแทนเราให้ข้อมูลแทนเรา แล้ว เอ ไอ เขาพูดดีกว่าเราอีก เขาพูดรู้เรื่องกว่าเราอีก เขาพูดเข้าใจกว่าเราอีก ใช่หรือไม่ใช่ แล้วเขาเมื่อเขาดูข้อมูลจาก เอ ไอ เสร็จเขาก็มาดูข้อมูลต่อใน sales page เราได้ครับ อ่านี่ครับ มาดูข้อมูลต่อว่านู่นนี่นั่น แล้วถ้าเขาอยาก สร้างรายได้ อยากใช้เครื่องมือนี้ในการปลดหนี้ปลดสินเนี่ยครับ เขาจะต้องทำยังไงบางทีนี่ครับ เรามีระบบลงทะเบียนขอใช้ระบบทดลองฟรีครับ ขอนะครับลงทะเบียนเพื่อขอระบบทดลองใช้ฟรีครับ เขาสามารถลงทะเบียนเพื่อขอระบบทดลองใช้ฟรี ใช้ฟรีได้เจ็ดวันครับ เขาก็จะลงชื่อนามสกุล อีเมล เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ประเทศที่เขาอยู่แล้วก็ส่งมาที่นะครับลงทะเบียนก็จะแจ้งเตือนมาที่ ไลน์ Notify ของเรา เราก็จะรู้ครับ เมื่อเขาลงทะเบียนมาเนี่ย เขาก็จะได้เว็บหรือแพลตฟอร์มทดลองใช้ฟรีไปครับ เขาก็เข้าไปกดไปเล่นไปดูไปศึกษา เห็นไหมครับ เมื่อเขา สนใจนะครับในระบบทดลองใช้ฟรีอ่านะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับนี่ครับ แล้วถ้าเกิดเขาเข้าไปเนี่ยเขากดลงทะเบียนเสร็จปั๊บเขาก็จะได้ อ่าตัวนี้เลยครับนี่ครับ เขาก็จะได้ระบบทดลองใช้ฟรีตัวนี้ครับ อ่านี่ครับเขาก็จะสามารถเข้ามาดูมาห้องเรียนรู้ มาดูคลิปต่างๆ นี่ครับ มาดูคลิปต่างๆ มาศึกษาในระบบมาเจอคนที่แบ่งปันประสบการณ์คนที่แชร์ไว้ อันนี้จะเป็นระบบทดลองใช้ฟรีของเราครับ และเมื่อเขาสนใจเนี่ยเขาก็จะกดอัปเกรดครับนี่ฮะเห็นไหมเขาก็จะกดอัปเกรดเข้ามานะครับเขาก็จะบอกขั้นตอนการอัปเกรดนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลนู่นนี่นั่น แล้วก็เลือกสินค้าในการอัปเกรดอัตโนมัติเลยครับ เห็นไหมครับเราครับว้าวไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้ว้าวไหม อ่านะครับ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะให้ทุกคนดูเนี่ย วันนี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่า เราไม่ได้มาสอนงานครับ เราไม่ได้มา training ครับ แต่วันนี้ผมแค่พาทุกคนมาดูมา simulation มาดูความว้าวของตัวแพลตฟอร์ม Affiliate เอ ไอ ของเราทั้งคนที่ชอบขาย แล้วก็คนที่ชอบขยายธุรกิจนะครับ การทำงานเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับว่านะครับแพลตฟอร์ม Affiliate เอ ไอ ของเราที่มี sales page ส่วนบุคคลให้ แล้วใน sales page เนี่ยมี เอ ไอ ครับ มี เอ ไอ ที่ทำงานแทนเราครับนะครับ ตรงนี้คือความสุดยอดและความว้าวเลยครับ